สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ อ่าวันนี้พี่อ้อยมาทำขนมปังอบเนยนะคะ อบเนย อ่าวันนี้ไม่ได้ใส่ชีสนะคะ วันนี้อบเนยเฉยๆเนาะอบเนยน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลที่อ่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ low sugar ใช่ไหมคะ ที่ว่าไม่อ่าลดความหวานเนาะก็จะใช้เป็นขนมปังแผ่นนะคะ ทาเนยแบบนี้นะคะ ทาเนยแล้วก็ อ่าตัด ตัดเป็นตัดเป็นสามชิ้นนะคะ ตัดเป็นสามชิ้น ก็ชิ้นประมาณนี้นะคะ ชิ้นประมาณนี้ อันนี้อบกรอบแล้วนะคะ อันนี้อบกรอบนะจะเห็น นะคะ อบกรอบอันนี้จะกรอบมากเลยนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้เมื่อกี้เด็กๆมาเอาไปทานนะคะ แล้วก็พี่อ้อยจะใช้ขนมปังแบบนี้นะคะ เวลาเราซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วมันเยอะเนาะทานไม่ทันนะคะ ทานไม่ทันก็ ทำแบบพี่อ้อยเนี่ยแหละอ่าแล้วก็จะเก็บไว้ทานได้หลายๆวันเนาะเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะแบบว่าถ้าเรายังไม่ทำแบบนี้มันมีวันหมดอายุนะคะ หมดอายุหมดอายุปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ไม่ได้ทานเขาเนาะก็จะต้องทิ้งไป แต่ถ้าถ้าทำอย่างที่พี่อ้อยทำเนี่ย ถึงเขาหมดอายุแล้วนะคะ เราอบ เราอบกรอบแล้วเขาก็ยังอยู่ได้อีกนานนะคะ แล้วก็เก็บไปทานได้นะคะ พี่อ้อยจะใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ เป็นหม้ออบลมร้อนลมร้อนเนาะ ขนมปังนะคะหนึ่งแผ่นหั่นสามชิ้นนะคะ ตัดเป็นสามชิ้นนะคะ แล้วก็ ทาเนย ทาเนยแล้วก็ โรยน้ำตาลนะคะโรยน้ำตาลง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาวางในหม้ออบแบบนี้ค่ะ อบให้เขา จนเขากรอบทั้งสองด้านเลยนะคะ พอเวลาเราทำเนี่ยเราจะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะคะ พี่อ้อยจะกลับไม่ได้เนาะเพราะพี่อ้อยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมาเนาะพี่อ้อยใช้วันนี้มือถือจริงๆค่ะ ใช้มือถือเอา นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยว พี่อ้อยจะเปิดฝาให้ดูนิดนึง เนี่ยค่ะก็จะประมาณเนี้ย เห็นไหมคะ อันนี้เขาใกล้แห้งแล้วนะคะ พอเดี๋ยวพอเขาแห้งกรอบ พอเขาแห้งกรอบปุ๊บนะ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เอาใส่กระป๋อง นะคะ ใส่กระป๋องใส่กล่อง Tupperware พี่อ้อยเรียกกระป๋องเนาะ ใส่กล่อง Tupperware หรือหรือเป็นกระป๋องที่มีอ่าเป็นกล่องที่มีฝาปิดนะคะ เนี่ยค่ะ พี่อ้อยใช้แบบนี้เนาะ ปิดเอาไว้ อันนี้พี่อ้อยทำที่อยู่ในนี้นะคะทำมา อ่า อันนี้ทำมาสามวันแล้วนะคะ ก็ยังกรอบอยู่นะคะ ยังกรอบอยู่เพราะเราอบให้แห้งเลยนะคะ อบให้แห้งแล้วเขาก็จะกรอบนานเนาะ ก็ขนาดฝาปิดไม่มีล็อกไม่มีอะไรนะคะ เขาก็ยังอยู่ได้นะคะ ตั้งหลายวัน ก็เอามาทานรสชาติก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออ่าหวานมันหอมเนยนะคะ หอมเนยแล้วก็ขนมปังก็จะกรอบเนาะ พี่อ้อยจะทำให้ดูนะทำไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ทาไปได้ อันนี้แผ่นหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้ทาแล้วนึกขึ้นได้ว่าพี่อ้อยทำคลิปดีกว่าเนาะ เป็นขนมปังกรอบง่ายๆนะคะ ช่วงกักตัวเนาะ อ่าเราจะได้ไม่เหลือของทิ้งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะน้องๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ